หลังจากที่เราทานไปแล้ว10 เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติ ปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มีแรงทำงานได้เยอะเลย ทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม 10 เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์
เต็ม 10
KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ตอนเนี้ย
อ๋อค่ะนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
อาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่
ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
ประมาณกี่เม็ดคะ 1 แผงนี่คือประมาณ10 เม็ดนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel ผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
63 แล้วค่ะ
63เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะด้านหลังคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ค่ะ ทำสวนค่ะ
ทำสวนก็นะคะวันนี้นะคะคุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าๆเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อืม
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว KO ได้ยังไงคะ
ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
27
ค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
KO เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
KO เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อา ค่ะ
KO เนี่ย
ตัดสินใจเลือก KO มาทาน
ใช่ ตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน KO เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ KO เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
พอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ทาน2เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละก
จ้ะ
ว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10 เม็ด
10เม็ด10เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
<chuckles> ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกินหยุดกินแต่นี้
อืม เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว10เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หาย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
เลย ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็ม10 เลยค่ะ ค่ะแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อื
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดหนึ่งถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ KO คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ค่ะ อา ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นใช่
KO ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดหนึ่งค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อืม อาเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โฮไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก KO เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืมอย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ืม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อือฮึ
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไง อยู่อย่างสบาย
ค่ะ
สบายกายก็สบายใจ
ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ KO เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย <laughs>
ลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
กล่อง KO เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
KO นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ ค่ะ
KO เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย 100% นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริง
ค่ะ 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 ไปไหน
เดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ KO เป็นเม็ดสีอะไรคะ
ค่ะ สีแดงค่ะสีแดง
สีแดงเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
ค่ะ สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
30ค่ะ 3 แผง แผงละ
30
10
เดี๋ยวให้คุณป้าหยิบเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะ1กล่องจะมี3แผงบรรจุแผงละ10แคปซูลแบบนี้1กล่องมี30แคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย10วันนะคะรู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทานเข้าไปแล้ว
ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะจะวูบ
วูบเคยวูบแล้วคือนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะ KO คุณปุ๊กนะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่จังหวัดพะเยาอำเภอดอกคำใต้นะ ก็อย่างที่ปุ๊กทำคลิปให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าปุ๊กบินมาจากกรุงเทพเลยนะ เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริง ที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะ เราลงพื้นที่จริงนะ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ 40 ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
40 ปี ค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาอากาศของภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เย็นเย็นมากๆค่ะเย็นเย็น
เย็นๆนะคะเราสองคนก็ใส่เสื้อไหมพรมนะคะ วันนี้บุ๊กก็นะคะมีเคสที่ดีๆนะคะ ประสบการณ์ดีๆที่ลูกค้าเคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยนะคะ บ้านหมุน แล้วทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้แล้วเรียกได้ว่าเห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังนะคะว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ คุณแนทมีความแตกต่างกันยังไงคะก่อนทานนะคะคุณแนทมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะจะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะวูบ
มันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
อืมแล้วอาการแบบเนี้ยค่ะอาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ
ประมาณสองสามครั้งอะค่ะ
2-3ครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมากๆเลย
อา ค่ะแต่มันทรมานเนาะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะเป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญน่ะค่ะ
อืมมันสร้างความรำคาญให้เรา
อาใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคุณ Hat รู้จักผลิตภัณฑ์ตัว KO ได้ไงคะ
พอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะเขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณ2กล่อง
อืม อืมอืม อ๋อค่ะซื้อ2กล่องแล้วทานยังไงอยู่คะตอนที่ทานอยู่
ค่ะ ค่ะ ทานเช้า1เย็น1อะค่ะ
อืมทานวันละ2เม็ดนะคะเช้า1เย็น 1แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณ15วัน
15วันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะคุณ
อา
Hat คิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเรายอมจ่ายค่ะถ้าเราสุขภาพดีอะค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุ้มมากนะ อืมถ้ามีคะแนนน่ะค่ะให้ KO สัก10คะแนนคุณ Hat ให้เท่าไรดีคะ
เต็ม10เลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ จ้ะ ประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบ
อือฮึค่ะ
นะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมากๆค่ะ
ใช่ค่ะนะคะคุณ Hat บอกว่านะคะไม่เพียงแค่นะคะมาแชร์ประสบการณ์วันนี้ยังจะมาทานให้ดูด้วยเป็นการยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงไม่ได้มีการว่าจ้างเนาะคุณ
ค่ะ
Hat เนาะ
ค่ะไม่มีการว่าจ้างแน่นอนค่ะ
อืมสินค้าเราอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่มีปัญหานะอะเดี๋ยว KO อะค่ะ1กล่องมันมีกี่ เม็ดคะ
หนึ่งกล่องจะมี30เม็ดค่ะ
30 เม็ดลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนเอ่ย
เป็นเม็ดสีแดงๆแคปซูลสีแดงค่ะ
นะคะเดี๋ยวคุณแนทนะคะจะแกะมาให้ดูให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าลักษณะเม็ดของแคปซูลมันจะเป็นแบบไหนนะคะค่ะแกะออกมาแล้วนี่ก็เป็นแผงที่คุณแนททานอยู่เนาะค่ะ นะคะทานอยู่
ค่ะแผงเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ข้างในจะเป็นแคปซูลสีแดงๆค่ะ
เห็นไหมคะ นะคะลักษณะ เป็นแคปซูลนะคะทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ทานง่าย
ถ้าเป็นแคปซูลทานง่าย
นะคะเดี๋ยวคุณแนทนะคะก็จะทานให้ดูเลยตอนนี้ในเป็นเวลาในช่วงเช้าคุณแนทก็ปกติทานเช้า1เย็น1 อยู่แล้ว
ค่ะ ทานเช้าใช่ค่ะ
นะคะก็ทานกับน้ำเปล่าเราปกติได้เลยค่ะ เพียงแค่วันละ2เม็ดนะคะเช้า1เย็น1หลังอาหารนะคะคุณแนทดีขึ้นตั้งแต่15วันใครมีอาการดังกล่าวนะคะสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะพี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
รู้จัก ผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินยา
ค่ะ
บำรุง
ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6 เดือนกว่าค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดที่10ค่ะ
เม็ดที่10นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้น10 วันรู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ 10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
หนึ่งปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการ 1 ปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้เพียงแค่ 10 วันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจคะในผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม
ใช่ค่ะ
10 นะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ใน 1กล่องจะมีกี่เม็ดคะ
30 เม็ดค่ะ
30 เม็ด1กล่องผลิตภัณฑ์ KO 1กล่องมี 30 เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน KO นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อะฮะ
KO
ค่ะ
แล้วอาการมันดีขึ้น มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะ บอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
78 ปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะ คุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
มี3 แผง30 เม็ด
ค่ะหนึ่งกล่องมี30 เม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะ คุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ 78 ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10 คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โหมี10 ให้ 100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ 10 เม็ด
ประมาณ 10 เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ
ประมาณ 10 เม็ดก็
5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
ค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
ค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าบอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ KO นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
สีแดง
นี่นะคะวัย 78 ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกอัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ